นี่เธอเต้นดีๆหน่อยสิเอ๊ะปินเต้นดีๆีก็เธออะโอนอะไม่แหมเราจะสอนอย่างนี้เธอก็เอาอย่างนี้แล้วเราจะไปเที่ยวภูเก็ตโอ้ยตายเลยดิผมว่าอย่างๆถ้าคุณเต้นนี้ไม่ได้ไปเที่ยวภูเก็ตแต่ถ้าเธอทำนี้มันชอบตายสิก่อนทางนี้นิดนึงที่พี่นัทพวกเรามาในวันนี้นะก็คือจะมาสอนนิสัยให้กับพวกเราในเรื่งานของบริษัท จะได้โชว์เซอร์ไพรส์ท่านประธานนะที่ประธานจะมาร่วมงานกับพวกเราใช่แล้วค่ะพี่จอนจังหวะชาชาให้เอาเริ่มจังหวะชาชานะครับเท้าผู้ชายข้างซ้ายขึ้นหน้านับสองขอยข้างขวาสแยกสและชิดซ้ายถอยหนึ่งข้างขวาถอยหลังนับสองขึ้นหน้าซ้ายสาและชิดแยกขวานับหนึ่งจังหวะชาชาจะเริ่มนับจากจังหวะที่2ก่อนนะคะ โดยวิธีการวางเท้าของผู้ชายเริ่มจากก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับสองเท้าขวาวางลงที่จุดเดิมนับ3เท้าซ้ายแยกลงนับ4พร้อมกับถอยเท้าขวาลงมาชิดต่อด้วยก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังนับ1ต่อเนื่องส่วนที่2โดยเริ่มจากก้าวเท้าขวาตามลงนับ2เท้าซ้ายวางลงจุดเดิมนับ3เท้าขวาแยกขึ้นนับ4พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาชิดและต่อด้วย ก้าวเท้าขวาแยกขึ้นนับจังหวะที่1เป็นการจบการนับจังหวะของฝ่ายชายค่ะโอเคสำหรับเท้าผู้หญิงนะครับเป็นเารขึ้นนอนสอนค่ะผ<า>ู<า>้หญิงเราทุกสตลนะคะผู<า><า>้หญิงก็คล้ายๆายกับผู้ชายแต่ว่าเราจะเริ่มจากขอนเท้าวขวานะคะาวางหลังนับสองซ้ายก้าวนับสามขวานับสี่ชิดแล้วก็ขวานับหนึ่งเป็นแล้วก็ก้าวซ้ายนับสอง ขวาทอนหลัง3ซ้ายนับ4ชิดและ1เป็นสองสาสี่ชิดหนึ่งสสาสี่ชิดหนึ่งสำหรับวิธีการวางเท้าของผู้หญิงก็เริ่มนับจากจังหวะที่2เช่นกันค่ะโดยการวางเท้าของผู้หญิงเริ่มจากเท้าขวาก้าวลงนับ2เท้าซ้ายวางลงที่จุดเดิมนับ3เท้าขวาแยกขึ้นนับสี่ พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาชิดต่อด้วยก้าวเท้าขวาไปข้างหน้านับ1เท้าซ้ายตามนับ2เท้าวขวาวางลงที่จุดเดิมนับ3เท้าซ้ายแยากลงนับ4พร้อมกับถอยเท้าวขวาลงมาชิดและต่อด้วยก้าวเท้าขวาแยากขึ้นนับจังหวะที่ 1, 1> น,นึ่งอ่ได้เป็นสิทธิ้นฐาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นวิธีวางมือคุณอ,อ้อนครับขอยี้ัหน่อยนะครับ <c oughs> <c oughs> สตาร์ทเหมือนเดิมแต่ไก,ก่ขาย่แทงโกนะครับลาตินจะต้องตั้งฉาก เสองคนวกันส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับมือซ้ายของผู้หญิงวางบนไหล่ขวาของผู้ชายมือขวาของผู้ชายแตะที่ด้านหลังของผู้หญิงนะครับเริ่มนะครับสองสามสี่และหนึ่ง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  วยงามมากค่ะสําหรับโชว์ของพนักงานของเราครับส่วนใครจะสามารถจะเทีเ่ยวหรือไม่ได้จะเที่ยวไม่สําคัญหรอกครับสําคัญแต่ว่าพวกขอสามารถาจ่มีกกน่าจะได้แล้วใช่แล้วค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะดิฉันคิดว่าคุณเองก็สามารถทําได้ค่ะ